สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับโทรทัศน์ครูเพื่อการเรียนรู้และฝึกหัดการใช้ Tablet นั่นเอง วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเครือข่ายสังคมออนไลน์ที่มีผู้ใช้งานมากที่สุดในโลกครับ ถือว่าใหญ่ที่สุดเลย ชื่อว่า Facebook นั่นเอง ทราบหรือไม่ว่ามีประชากรที่ใช้งาน Facebook มากกว่า 850 ล้านคนนะครับ Facebook เป็นเครือข่ายสังคมออนไลน์ที่คุณครูสามารถติดต่อพูดคุยหรือนำมาใช้ประโยชน์ เพียงแค่คุณครูลงทะเบียนการใช้งานด้วยอีเมลที่คุณครูมีอยู่แล้ว และกรอก password คุณครูก็สามารถเริ่มใช้งานได้ทันทีเลยครับ คุณครูสามารถสร้างห้องของกลุ่มนักเรียน โดยไปกดที่ปุ่มสร้างกลุ่ม และตั้งชื่อห้อง จากนั้นก็พิมพ์ค้นหาชื่อนักเรียนที่ต้องการนำมารวมไว้ในห้องนี้ และเลือกความเป็นส่วนตัวที่มีอยู่ 3 แบบคือ เปิดให้ใครก็ได้เข้ามาดูไม่จำกัด แบบปิดหรือลับ คุณครูสามารถใช้ประโยชน์จากการตั้งกลุ่ม เช่น สั่งงานหรือแบบฝึกหัดผ่าน Facebook ตั้งคำถามทบทวนบทเรียน หรือนักเรียนที่มีข้อสงสัย ก็มาโพสต์ข้อความถามคุณครูของเนื้อหาการเรียนได้โดยตรง ซึ่งจะเป็นส่วนช่วยให้นักเรียน กล้าพูดคุยกับคุณครูได้มากขึ้น ผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์อย่าง Facebook ไงล่ะครับ เพียงเท่านี้ครับคุณครูก็จะสามารถสร้างห้องเรียนออนไลน์แบบง่าย ๆ ได้แล้วนะครับสามารถที่จะพูดคุยตอบคำถามรวมไปถึงให้นักเรียนเนี่ยส่งการบ้านมาในห้องเรียนออนไลน์นี้ก็ทำได้ครับ คราวนี้นะครับก็จะแทบไม่มีนักเรียนคนใดเลย ที่จะมาอ้างกับคุณครูว่าไม่ได้รับการบ้านไม่รู้ว่าสั่งเมื่อไหร่เพราะคุณครูได้ก้าวเข้าไปอยู่ในโลกของเขาแล้วไงครับ